สวัสดีครับ คลิปนี้ก็แนะนำสูตรที่มีประโยชน์ในเรื่องของการอินทิเกรตหนึ่งสูตร สูตรของออยเลอร์เนี่ย e กำลัง ix เท่ากับ cos x บวก i sin x ในการสอบแข่งขันนะ MIT Integration Bee นั่นนะเนี่ย ในบางครั้งก็นำประโยชน์ของสูตรออยเลอร์ไปช่วยในการอินทิเกรตได้ แต่ในคลิปนี้ก็จะนะแนะนำนะประโยชน์ใช้งานนะ อินทิเกรตปกตินะอินทิเกรต by part นะ by part สังเคราะห์ แล้วก็ประยุกต์ใช้สูตรออยเลอร์เนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นกันทั้ง สาม วิธี แต่นี้เพื่อนะให้เห็นประโยชน์ของสูตรของออยเลอร์ก็จะนำมาใช้ในการพิสูจน์นะหาสูตรของอินทิเกรต e กำลัง x sin x dx กับ อินทิเกรต e กำลัง x cos x dx นะ ในคลิปนี้ก็จะทำให้ดู สาม วิธีนะ by part ปกตินะ by part สังเคราะห์ แล้วก็ประยุกต์ใช้สูตรออยเลอร์ by part ปกตินะตำราคณิตศาสตร์ตำราแคลคูลัสทั่วไปก็หาดูได้นะ หรือต้องการทำโจทย์เพิ่มเติมก็ไปดูคลิปหมายเลข หกร้อยสามสิบหก by part ปกตินะเป็นวิธีทำมาตรฐานประเทศไทยนะ ดูได้ตามตำราแคลคูลัสทั่วๆไปนะ เริ่มต้นนะเราอยากรู้ว่าอินทิเกรต e กำลัง x sin x dx มีค่าเท่าไหร่นะ จริงๆแล้วนะวิธีทำอย่างสั้นก็คือทำพร้อมกันในคราวเดียวแล้วก็ได้ทั้งสองสูตรนะในคลิปนี้ก็จะใช้วิธี นะคำนวณครั้งเดียวได้สูตรสองสูตรนะ เลือก u เป็น e กำลัง x นะที่เหลือเป็น dv อันนี้คือ by part มาตรฐานนะ du ก็ e กำลัง x dx นะ อินทิเกรต sin ได้ลบ cos นะ แล้วก็มาแทนค่านะ u คูณ v ลบอินทิเกรต v du นะ เสร็จแล้วก็นะเอาพจน์นี้นะนี่ลบนี่ลบเป็นบวกย้ายข้างมาด้านนี้นะ แล้วก็เรียกชื่อสมการที่หนึ่ง ถัดไปนะตัวนี้อันเดิมเนี่ยนะแต่เรามาแยกใหม่ ให้ u เป็น sin x dv เป็น e กำลัง x dx อนุพันธ์นะ diff sin ได้ cos du ก็เป็น cos x dx อินทิเกรตก็ได้ e กำลัง x นะใช้สูตรเดิมนะ u v ลบอินทิเกรต v du เสร็จแล้วเราตัวนี้ย้ายข้างมาเป็นบวก นะได้สมการที่หนึ่งสมการที่สองนะเรียกว่าคำนวณครั้งเดียวได้ทั้งสองสูตรเลยถ้าเรามีสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง นะหนึ่งกับสองบวกกันหารสองนะ ได้อินทิเกรต e กำลัง x sin x จัดรูปแล้วนะก็เป็น e กำลัง x ส่วนสองนะคูณกับลบ cos x บวก sin x นะแต่ถ้าเอาสมการสองลบทิ้งด้วยสมการที่หนึ่งนะ แล้วก็หารทิ้งด้วยสองก็จะได้อินทิเกรต e กำลัง x cos x นะ เพราะฉะนั้นนะคำนวณครั้งเดียวก็ได้ทั้งสองสูตรอันนี้คือ by part ปกติ by part สังเคราะห์นะ ตำราบางเล่มนะบางทีก็เรียก ดี ไอ D คือหาอนุพันธ์ I คือ integrate นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาค่าของนะ integrate นะ e กำลัง x sin x dx นะ เราก็มองว่านะแยก e กำลัง x มามาไว้คอลัมน์ที่หนึ่งนะ เอาเฉพาะตัว sin นะมาเป็นคอลัมน์ที่สอง บนลงล่างนี่คือหาอนุพันธ์นะ diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x ลงมาเนี่ย บนลงล่างอินทิเกรตอินทิเกรต sin ได้ลบ cos อินทิเกรตลบ cos ได้ sin อันนี้คือหลักของนะ by part สังเคราะห์นะไปดู ในคลิปหมายเลข เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ได้นะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่า by part ปกติตามตำราแคลคูลัสทั่วไปกับ by part สังเคราะห์นะ หรือบางทีเรียกว่า ดี ไอ ก็คือ คอลัมน์ที่หนึ่ง diff ลงมาเรื่อยๆคอลัมน์ที่สองอินทิเกรตลงมาเรื่อยๆนะ ถัดไปตัวนี้คูณทะแยงลงมา ได้สองพจน์นี้คูณกัน ตัวนี้คูณทะแยงลงมาสองพจน์นี้คูณกันแต่ว่าเครื่องหมายตัวนี้ต้องคูณได้ลบหนึ่ง เสร็จแล้วก็นะเนื่องจากนะ ตัวนี้เนี่ยมันไม่เป็นศูนย์มันก็วนไปเรื่อยๆก็จับสองพจน์นี้คูณกันและอินทิเกรต อันนี้คือหลักคิดของนะ by part สังเคราะห์ พันอินทิเกรต e กำลัง x sin x dx นะ พจน์นี้มาที่นี่พจน์นี้มาที่นี่ พจน์ที่สามเนี่ยนะอินทิเกรตอีกครั้งหนึ่งนะ แต่พอเราย้ายข้างตัวนี้มากลายเป็นสองเท่าของสิ่งที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ย้ายเลขสองไปหารนะแต่เนื่องจากเป็นอินทิกรัลไม่จำกัดเขตนะก็ บวกค่าคงตัวสักนิดหนึ่งนะ นั้นหลักการโดยละเอียดนะตัวอย่างเพิ่มเติมสำหรับ by part สังเคราะห์นะไปดูได้ในคลิป นะหมายเลข เก้าเก้าสี่ มีหลายคลิปนะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ต่อไปเรื่อยๆก็ไปเลือกดูได้ อันนี้คือใช้ by part สังเคราะห์ หาค่าของอินทิเกรต e กำลัง x sin x dx ถัดไป e กำลัง x cos x dx หลักคิดแบบเดียวกันเลยนะ e กำลัง x มาไว้ที่คอลัมน์ที่หนึ่งบนลงล่างคืออนุพันธ์ cos x มาไว้ที่นี่นะจากนี่มานี่นะอินทิเกรต cos ได้ sin อินทิเกรต sin ได้ลบ cos คูณทะแยงนี่สองตัวนี้คูณกันบรรทัดที่สองคูณทะแยงลงมานะคูณได้ลบหนึ่งนะเครื่องหมายมันจะสลับกันบวกลบบวกนะ เสร็จแล้วก็เอาพจน์นี้มาไว้ที่นี่พจน์นี้มาไว้ที่นี่ พจน์ที่สามนะคู่นี้คูณกันและอินทิเกรต นะแต่โครงสร้างก็คือนะ บวกตัวนี้ลบ ย้ายข้างมาตัวนี้ก็กลายเป็นสองเท่า นะ ย้ายข้างกลับอีกครั้งหนึ่งไปหารได้สูตรที่เราต้องการก็คืออินทิเกรต e กำลัง x cos x ได้เป็นพจน์นี้นะ แล้วก็บวกค่าคงตัวสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นอินทิกรัลไม่จำกัดเขต ต่อไปเป็นการประยุกต์ใช้สูตรออยเลอร์นะอินทิเกรตฟังก์ชันชุดเดิมมานะ e กำลัง x sin x นะ e กำลัง x cos x นะ เริ่มต้นนะเราก็อ้างใช้สูตรออยเลอร์เลย e กำลัง ix เท่ากับ cos x บวก i sin x e กำลัง x คูณตลอดนะ ตัวนี้ก็นะ e ยกกำลังสองตัวจับบวกกันดึงตัวร่วม x ออกมาแต่มาเขียนไว้ทางด้านขวามือนี่นะ กลายเป็น e ยกกำลังนะ หนึ่งบวก i คูณ x จากบรรทัดนี้นะอินทิเกรตทั้งสองด้านนะ อินทิเกรตผลบวกแยกเป็นผลบวกของการอินทิเกรต i เป็นค่าคงตัวดึงมาข้างหน้า นะส่วนทางด้านนี้ก็มองเป็น e ยกกำลังตัวเลขคูณ x นะ dx ก็อินทิเกรตได้ e กำลังหนึ่งบวก ix แต่อย่าลืมนะมีตัวหารด้วย e กำลัง x ดึงออกมาข้างในก็เหลือเป็น e กำลัง ix คอนจูเกตคูณบนล่างเพื่อทำให้ตัวหารเป็นจำนวนจริง นะ สูตรออยเลอร์นะพิสูจน์จัดรูปยังไงก็ไปดูได้ในคลิปหมายเลข หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะ อันนี้ก็ลอกมาจากหน้าเมื่อกี้นี้นะ e กำลัง ix ก็คือ cos x บวก i sin x อันนี้คืออ้างใช้สูตรออยเลอร์อีกครั้งหนึ่ง ข้างล่างนะผลต่างกำลังสอง i กำลังสองเป็นลบหนึ่ง รวมกันเป็นสองย้ายมาด้านหน้าแล้ว ถัดไปตัวนี้ก็คูณจำนวนเชิงซ้อนธรรมดาจัดรูปนี้คือส่วนจริง นี่คือส่วนจินตภาพ สังเกตดูสูตรทางด้านซ้ายมือพจน์นี้คือส่วนจริง ตัวที่คูณกับ i ก็คือส่วนจินตภาพ เพราะฉะนั้นอินทิเกรต e กำลัง x cos x dx ก็คือส่วนจริงของพจน์นี้ ก็กลายเป็น e กำลัง x ส่วนสองคูณเนี่ยนี่คือส่วนจริงแล้วนะ cos x บวก sin x นะอินทิกรัลไม่จำกัดเขตก็บวก สี่ ค่าคงตัวไปด้วย อินทิเกรตนะ e กำลัง x sin x นะคือส่วนจินตภาพนะส่วนจินตภาพของการอินทิเกรตตัวนี้เราก็มาดูว่านี่ไงตัวคูณของ i นี่คือส่วนจินตภาพ แต่อย่าลืมนะมี e กำลัง x ส่วนสองอยู่ข้างหน้าด้วย เพราะอินทิเกรต e กำลัง x sin x เนี่ยก็ได้เป็น e กำลัง x ส่วนสองคูณกับลบ cos x บวก sin x บวกสี่เพราะฉะนั้นการสอบแข่งขันการอินทิเกรตนะ MIT Integration Bee ต้องรู้ก็คือต้องรู้สูตรของ Euler นะอินทิเกรตบางสูตรนะบางข้อก็สามารถไปประยุกต์ใช้งานได้ ส่วน by parts ปกติ by parts สังเคราะห์เป็นสิ่งที่ต้องรู้อยู่แล้วนะเอาแล้วนะ พบกับสาระน่ารู้แบบนี้ได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ